สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ลิก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโกโก้นมชมพูนะคะ ทั้ง สาม ขนาดเลย สิบหก สิบแปด และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ใครที่มีโกโก้ตรามืออยู่แล้วไปเริ่มชงกันได้เลยค่ะ
วัตถุดิบหลักแน่นอนจ้าโกโก้ตรามือห่อสีม่วงๆแบบนี้ค่ะ เป็นโกโก้ดัช ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนเลย ตักผงโกโก้ตรามือ หนึ่ง ช้อนชาแบบพูนๆนะ น้ำร้อนจัดเลยจ้า สี่สิบ มิลลิลิตร คนผงโกโก้ให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดี คนไม่นานค่ะ ในส่วนของน้ำแดงเราใช้ Hale's Blue Boy ฉลากลอกไปนิดนึง <laughs> ใส่น้ำแดงลงไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เติมความหวานกลมกล่อมอีกนิดนึงด้วยนมข้นหวาน ห้า มิลลิลิตร ค่ะ ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม คือใส่แล้วรู้สึกว่ามันแบบกลมกล่อมมากกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาของแต่ละคนนะคะ จากนั้นลี่ก็จะใส่น้ำแข็ง แก้วนี้ทำเป็น สาม ชั้นนะคะ three tone เราก็ลดช่องว่างน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดจ้า จากนั้นก็เทนมพาสเจอร์ไรซ์ลงไป สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดลงไป ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็อัดน้ำแข็งแน่นๆได้เลย จากนั้นก็โกโก้ตรามือช้าๆนะคะ เทวนรอบแก้วแบบนี้ก็จะได้ สาม ชั้น three tone ปิดฝาจ้ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้ว หมุนโชว์ตัวให้ดูหน่อยสิ แก้วนี้แบบน่ารัก cute มากๆ ต่อกันที่แก้ว สิบแปด ออนซ์นะคะ ผงโกโก้ตรามือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ ชอบเข้มก็ตักพูน ไม่ชอบเข้มก็ตักพอดีช้อนได้ น้ำร้อน ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ละลายผงโกโก้ให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อนนะ จากนั้นแก้วนี้ลี่จะทำแค่ two tone สอง ชั้นนะคะ ใส่น้ำแดง Hale's Blue Boy ลงไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมพาสเจอร์ไรซ์ สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดใส่ หกสิบ มิลลิลิตร เลยจะได้มันๆนะคะ และนมข้นหวาน สิบ มิลลิลิตร จ้า คือถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวจะกลบน้ำแดงไง แต่ถ้าไม่ใส่เลยเขาก็ดูแบบไม่ค่อยกลมกล่อมอ่ะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่นะ จากนั้นก็ตักน้ำแข็งเต็มแก้วได้เลยนะ เพราะว่าเราทำแค่สองชั้นค่ะ เทโกโก้ลงไปช้าๆค่ะ ค่อยๆวนแบบนี้ อันนี้ก็จะได้ความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะและแก้วที่สาม ยี่สิบสอง ออนซ์ ตักผงโกโก้ตรามือที่สองช้อนชาแบบพูนๆจ้า เน้นเข้มข้น น้ำร้อนค่ะ สอง ออนซ์ หรือว่า หกสิบ มิลลิลิตร คนผสมผงโกโก้ให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดีนะคะ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำแดง Hale's Blue Boy สามสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ นมข้นหวาน สิบ มิลลิลิตร และก็นมพาสเจอร์ไรซ์ สามสิบห้า มิลลิลิตร นะคะนมข้นจืด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ กินคู่กับโกโก้เข้มๆแล้วมันจะได้แบบมันลงตัว คนผสมชั้นล่างให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยโกโก้ตรามือด้านบนค่ะ เรียบร้อยก็ปิดฝาจ้า ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไหนใครชอบแก้วไหนมากกว่า three tone หรือว่า two tone ก่อนกินนะจ๊ะ ไม่ว่าจะสวยยังไงเราก็ต้องผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ รสชาติโกโก้จะมีความเข้มนะคะ สูตรนี้ จากนั้นก็ตามด้วยความหวานที่ไม่ได้หวานเยอะอะค่ะ ออกแนวหวานกลางค่อนไปทางหวานน้อยซะด้วยซ้ำนะ ถ้าเกิดใครชอบหวานมากกว่านี้สามารถเพิ่มน้ำแดงได้เลย ไม่แนะนำให้เพิ่มนมข้นหวานนะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้ความนมชมพูที่ชัดเจนเนาะ ถ้าเราใส่นมข้นหวานเยอะเกินไปกลิ่นอายของความเป็นกลิ่นน้ำแดงเขาจะ drop ลงนะคะ ดื่มโกโก้เข้มๆได้รสโกโก้แบบชัดเจนตามด้วยรสหวานของน้ำแดงและกลิ่นหอมๆของน้ำแดงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แก้วนี้ดื่มแล้วสดชื่นมากเลย แต่ถ้าใครอยากได้แนวกลมกล่อมก็สามารถลดปริมาณของผงโกโก้ได้ หรือถ้าอยากได้หวานมันกว่านี้ก็เพิ่มนมข้นจืดน้ำแดงปรับสูตรตามชอบได้ทั้งหมดเลยจ้า ไหนถ้าใครลองทำแล้วอร่อยถูกใจไหม สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
สำหรับผงโกโก้ตรามือก็หาซื้อง่ายนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเครื่องดื่มเบเกอรี่ทั่วไป แต่ถ้าแถวบ้านเราเขาไม่เอามาขายจริงๆ เราก็สามารถไปสั่งออนไลน์ได้ค่ะ กดลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปรีบแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมนะคะ ครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย